การ XM8 แต่จริงๆ ปีนี้ไม่มีสงกรานต์นะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น GM เขาควรจะเอาปืนนี้กลับไปก่อนนะฮะ <laughs> ปีนี้งดเล่นสงกรานต์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะมีรถตู้ไปรับหน้าบ้านพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนเหรอ ไปเที่ยวฮ่องกง <laughs> ผิดพรกฉุกเฉินนะครับ ปีนี้งดเล่นไปก่อน ให้สถานการณ์กลับมาปกติก่อนนะครับ เจ้า skin นี้มาพร้อมค่าความสามารถ damage บวก2ระยะบวก1แล้วก็ลบ magazine 1แต่มีข้อน่าสังเกตคือ skin นี้ไม่บวกลั่นนะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ายิงช้าแน่นอน ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยกับความแรงของมันถามว่ามันยิงแรงขึ้นเยอะไหม คือถ้าเป็น skin XM8 ธรรมดา ยิงตัวเนี่ยมันจะเข้า 33 ยิงหัว 181 แต่ถ้าเป็น skin เนี้ยยิงตัวมันจะเข้า 36 ยิงหัวจะเข้า 198 ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เพิ่มขึ้นมาแค่ไม่กี่แต้ม เพราะฉะนั้นถ้าถามผม ผมเลือก skin XM8 Monster ที่มันบวกลั่น 2 ยังดีกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้สุ่มแค่ชั่วคราวพอครับ นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บได้ตั้ง 48 ชั่วโมง